เรื่องไม่ใช่เจ้าของเจ็ดเรื่อง สมัยนั้นพวกคนเฝ้าสวนมะม่วงได้ถวายผลมะม่วงแก่ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุมีความรังเกียจว่าชนเหล่านี้มีหน้าที่เฝ้า ไม่มีสิทธิ์จะถวาย จึงไม่ยอมรับแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายไม่ต้องอาบัติเพราะคนเฝ้าถวาย วงเล็บเรื่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สมัยนั้นพวกคนเฝ้าสวนว่าได้ถวายผลว่าแก่ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุมีความรังเกียจว่า ชนเหล่านี้มีหน้าที่เฝ้าไม่มีสิทธิ์จะถวาย จึงไม่ยอมรับแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่ต้องอาบัติเพราะคนเฝ้าถวาย วงเล็บเรื่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สมัยนั้นพวกคนเฝ้าสวนขนุนสัมปลอได้ถวายผลขนุนสัมปลอแก่ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุมีความรังเกียจว่า ชนเหล่านี้มีหน้าที่เฝ้าไม่มีสิทธิ์จะถวายจึงไม่ยอมรับแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายไม่ต้องอาบัติเพราะคนเฝ้าถวาย วงเล็บเรื่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก สมัยนั้นพวกคนเฝ้าสวนขนุนได้ถวายผลขนุนแก่ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุมีความรังเกียจว่าชนเหล่านี้มีหน้าที่เฝ้าไม่มีสิทธิ์จะถวายจึงไม่ยอมรับแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่ต้องอาบัติเพราะคนเฝ้าถวาย วงเล็บเรื่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมัยนั้นพวกคนเฝ้าสวนตาลสุกได้ถวายผลตาลสุกแก่ภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุมีความรังเกียจว่า ชนเหล่านี้มีหน้าที่เฝ้าไม่มีสิทธิ์จะถวาย จึงไม่ยอมรับแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายไม่ต้องอาบัติเพราะคนเฝ้าถวาย วงเล็บเรื่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สมัยนั้นพวกคนเฝ้าไร่อ้อยได้ถวายลำอ้อยแก่ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุมีความรังเกียจว่าชนเหล่านี้มีหน้าที่เฝ้าไม่มีสิทธิ์จะถวาย จึงไม่ยอมรับแล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่ต้องอาบัติเพราะคนเฝ้าถวาย วงเล็บ เรื่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สมัยนั้นพวกคนเฝ้าสวนมะพลับได้ถวายผลมะพลับแก่ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุมีความรังเกียจว่าชนเหล่านี้มีหน้าที่เฝ้าไม่มีสิทธิ์จะถวาย จึงไม่ยอมรับ แล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่ต้องอาบัติเพราะคนเฝ้าถวาย วงเล็บเรื่องที่หนึ่งร้อยสามสิบ